ที่นี่คือเกาะลิบงครับ เกาะลิบงเนี่ยจะเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรัง มีประชากรอยู่บนเกาะประมาณสักเกือบ 4,000 คนนะฮะ เกาะลิบงเนี่ยนอกจากจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของชาวประมง รอยยิ้มของชาวบ้าน และที่สำคัญนะครับเป็นเกาะที่มีพยูนฝูงใหญ่ที่สุด ฝูงสุดท้ายของประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ เกาะลิบงมีความปลอดภัยมากที่หนึ่งในจังหวัดตรังด้วยครับ และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ สิ่งที่การันตีได้ว่าเกาะลิบงมีความปลอดภัยจากตัวอย่างข้อหนึ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูครับวันนี้ นี่ก็ไม่ถอดกุญแจอีก นี่ก็ไม่ถอดกุญแจ นั่นก็ไม่ถอดกุญแจ นี่ก็ไม่ถอดกุญแจ นี่ก็ไม่ถอดกุญแจครับผม และนี่คือรถที่จอดอยู่ทั้งหมดไม่ถอดกุญแจครับผม นี่ก็ไม่ถอด นี่ก็ไม่ถอดครับ นี่ก็ไม่ถอด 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 ใส่ไม่ถอดแจรถครับ
มันกี่การโทษ
และ
พอเคเลยพอมาถึงเทียบทีงลาว
แต่นี้ไม่ถอดแจรถแล้วก็ไม่กลัวรถทุนเหรอ
ความปลอดภัยหมากว่าความไม่ปลอดภัย
อ๋อไม่กลัวซุนเหรอ
ไม่กลัวทูดหรือไม่ลาบริษัทย่างรถ
ครับผม ได้อะไรเดียวไม่ถอดแจรถไม่กลัวรถทุนเหรอ
ไม่ครับไม่กลัวรถรุ่นครับทีนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเกาะลิบงนะฮะ มีรถที่ไม่ถอดกุญแจออกจากรถ มาแค่ไหน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเกาะลิบงเนี่ยบอกเลยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรัง เกาะลิบงเป็นเกาะที่มีประชากรอยู่ประมาณเกือบ 4,000 คนนะฮะ ทั้งเกาะมีตำรวจ1คนตำรวจมีอาชีพกรีดยาง เฮ้ยไม่ใช่ คือตำรวจเขามีอาชีพของเขานั่นแหละครับ แต่มีคนเดียวจริงๆครับ เพราะเกาะลิบงไม่มีปัญหาอาชญากรรม ถ้าใครเคยมาเกาะลิบงจะรู้เลยว่าเกาะลิบง ชาวบ้านที่นี่ไม่นิยมถอดกุญแจออกจากรถครับ
นี่นะครับ
การถอดนี่คือทั่วไปบนเกาะลิบงดูคันนี้ครับ กุญแจไม่ถอดครับ คันนี้รถใหม่เลย กุญแจไม่ถอดครับ นี่ก็ไม่ถอดกุญแจ นั่นก็ไม่ถอดกุญแจ นั่นก็ยังไม่ถอดกุญแจอีก
ครับ
ช่างรู้ไหมว่าทำไมคนที่นี่เขาไม่ถอดกุญแจรถหรอก
ไม่ต้องกลัวรถหายครับพี่นี่
เคยมีปัญหารถหายไหมครับ
ไม่มีครับ
อะไรก็
เขาบอกว่าคนที่นี่รถคารีมันก็ไม่เอา
นี่รถที่จอดอยู่นะครับ นี่ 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 จอดเรียงตรงนี้ครับ ไม่มีคันไหนถอดกุญแจ หรือว่าจะเป็น3ล้อก็ไม่ถอด คันนี้ไม่ถอด คันนี้ไม่ถอด โอ้คันนี้พวงกุญแจยี่ห้อดีไว้เฮ้ย นั่นครับเอ้าคันนี้ถอดไหม นี่ไม่ถอดครับ อย่าว่าแต่รถเก่าเลยครับนี่รถใหม่เลยกุญแจเขาก็ยังไม่ถอดนะฮะมาแล้วเรามาดูว่ารถใหม่ขนาดนี้นะครับ จอดแบบเนี้ย เขาก็ไม่ถอดกุญแจนะฮะ คือบ้านหลังนี้นะครับ ประตูเขาปิดแต่เรามาดูกันว่ารถที่เขาจอดหน้าบ้านแต่ละคันเนี่ย ถอดกุญแจบ้างไหมไปดูกันครับ นี่มาดูคันแรกครับ เสียบอยู่ครับบ้านปิดประตูครับ คันนี้ก็เสียบอยู่ครับ คันนี้ก็เสียบอยู่ครับ นี่คือเสียบไว้หมดเลยนะเนี่ย คือประตูเนี่ยปิดอยู่ทั้งสองหลังคือไม่มีคนอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่เดินมาคันแรกครับป้ายแดงเลยครับป้ายแดงเลยเสียบอยู่ครับอันนี้ คันนี้เสียบอยู่ครับ
เทียบตุกกัน
อันนี้ก็เสียบอยู่นะครับนั่น คันนี้ก็เสียบอยู่ครับ นี่คือจุดท่าเรือเลยนะฮะซึ่งคนจะพลุกพล่านมากเลยที่นี่ไซเตินก็ไม่ทอดลูกเจหรอก
อ๋อทีนี้นะตาทอดกันบางทีเรากุญแจมันจุนเราตั้งไม่ตั้งป่านแต่ตาโยเตรถมันไม่จุนแน่นอนตั้งรถตั้งกุญแจไม่จุน
แล้ว รถกับลูกเจไม่ทุน
จ้า
จริงเหรอ
ไม่ใช่เอา
นี่คันนี้ออกจะใหม่นะเนี่ยใหม่ๆเลย นั่นก็เสียบอยู่ อันนี้ก็เสียบอยู่ อันนี้เสียบไหม
อะไรอะเสี่ยว
นี่เราไม่ย่างนะจะดีกินไหมคะ
ทำไมเขาไม่ถอดกุญแจรถครับ
เพราะว่าไม่หายค่ะ
แน่ใจใช่ไหม
yes
เคยมีรถหายไหม
ไม่หายค่ะ นอกจากว่าเขาทุกไปผิด
<laughs> เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ คนเก็บขวดแถวนี้ดูนะฮะ
คนนี้จะต้องผ่านการ
เก็บไปขวดอะเก็บไป
ทำไมอาจารย์
ไม่ถามว่าในฐานะที่เติ้ลเป็นนายคิวนั้นเติ้ลเคยเจอโจรลักรถไปทางท่าเรือบ้างไหม
ยังค่ะ
แล้วเตนี้ลูกเตจะเขาเสียไปเคยมีรถรูดบ้างไหม
ไม่ศูนย์ค่ะรถไฟเลย
ก็แลกกองกันแหละ
เอาตายเลย
ก็ตามนี่ไม่แลกกองแต่เดี๋ยวว่าเราตายไม่ช่วยหลังหน้ามาเอ็มเจงกันนิดเดียว นี่ยิ้ม
อย่ายิ้มนัด
คนนี้นายคิวนะครับเจ้าของท่าเรือ
ไม่ วันนัดมาเลยยิ้มนัดนัดที่ตายเลย
พอดีมาเจอท่านกำนันลองถามกำนันดูเคยยังไงโจ้ไหมเคยมีประวัติรถทุนมาบริบง
ไม่มี
แล้วตึงก็มั่นใจเลยนะ
เอาก็มันใจ100%
ไม่ทอดนี่นะ
ไม่โทษ
กลางกำกลางคืนนะ
ไม่โทษแต่โทษให้ถ้าไม่บอกโอเคให้
อะไรให้ แต่ว่าไม่เคยมีประวัติใช่ไหม
ไม่เคยมี
อ๋อโอเค นี่ครับเราสอบถามกำนันเรียบร้อยแล้วครับบนเกาะลิบงไม่เคยมีประวัติมอเตอร์ไซค์หายยกเว้นกุญแจ